ไฟฟ้ากระแสหัวข้อที่สามนะคะ พลังงานในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ หัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง พลังงานไฟฟ้าและความต่างศักย์นะ เมื่อเราต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ในรูปนี้รูปซ้าย อันนี้คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าเนาะ ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้แทนเป็นหลอดไฟนะคะ หนึ่งหลอดนะ พลังงานในวงจรจะเปลี่ยนแปลงไปดังรูปขวาตรงนี้ กำหนดให้ประจุไฟฟ้า Q ประจุไฟฟ้า Q สมมุติว่ามีประจุไฟฟ้าเท่ากับ Q นะ ได้รับพลังงานเท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง เคลื่อนออกจากขั้วบวก ขั้วบวกคือตรงนี้นะคะ เคลื่อนออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็คือจุด A ตรงนี้นะ เคลื่อนไปตามเส้นลวด สมมุติว่ามีประจุ ประจุอันนี้ ประจุนี้เคลื่อนจากจุด A รับพลังงานจากแบตเตอรี่ก่อนนะ แล้วก็เคลื่อนจากจุด A ไปจุด B ค่ะ ให้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าลวดเนี้ย ไอ้เส้นลวดตรงนี้นะคะ เส้นสีแดงกับเส้นสีดำนี้ไม่มีความต้านทานนะ ถ้าไม่มีความต้านทาน พลังงานที่ประจุได้รับจากตรงนี้ แล้วก็เคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ พลังงานจะเท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง เหมือนเดิม จากจุด A ไปจุด B เพราะว่าไม่มีการสูญเสียพลังงานนะ มาถึงตรงจุด B ตรงนี้นะคะ จาก A ไป B ตรงนี้ อ่ะ ถัดมาเมื่อประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านหลอดไฟจากจุด B ไปยังจุด C ค่ะ ประจุ Q ของเราตรงนี้นะ เคลื่อนจากจุด B ไปยังจุด C ค่ะ ขณะนี้จะมีการถ่ายโอนพลังงาน เท่ากับ ดับเบิลยู สอง สมมุตินะคะ ให้กับหลอดไฟ ก็แปลว่าประจุเนี่ยจากที่อยู่ตรงนี้ได้รับพลังงานมาใช่ไหมคะ เคลื่อนมาตรงนี้ยังไม่สูญเสียพลังงาน พอมาจากตรงนี้เคลื่อนที่ผ่านหลอดไฟนะคะ สูญเสียพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงาน พลังงานแสง และก็พลังงานความร้อนนะคะ โดยที่สูญเสียไป ดับเบิลยู สอง ดังนั้นอ่ะ จาก B ไปถึง C อ่ะ ประจุสูญเสียพลังงาน ลงไป ดับเบิลยู สอง เหลือพลังงานแค่ ดับเบิลยู หนึ่ง ลบ ดับเบิลยู สอง ตรงนี้นะ จากจุด B ไปจุด C ถัดมาถ้าเกิดว่าประจุเคลื่อนที่จาก C ผ่านสายไฟไปยังจุด D ฟึบ ถ้าสายไฟไม่มีความต้านทาน พลังงานก็จะเท่าเดิมนะคะ ไม่มีการสูญเสียพลังงานจาก C ไป D แบบนี้นะคะ แล้วทำไงต่อยังไม่ครบลูปนะ ประจุ Q ค่ะ จะเคลื่อนที่จาก D ไปยังจุด A ประจุตรงนี้ตอนที่มาถึงตรงนี้พลังงานหายไปแล้วใช่ไหม จาก B ไป C ใช่ไหมคะ ย้อนกลับมากลับเข้าเซลล์ไฟฟ้านะคะ เคลื่อนจาก D ไป A เหมือนไปรับพลังงานเพิ่มกลับเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น แบบนี้ พอกลับมาอยู่ที่จุด A พร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปยังจุด B ต่อ เขาก็จะวนลูปแบบนี้ ประจุนี้ก็จะให้พลังงานกับหลอดไฟ สูญเสียพลังงานให้หลอดไฟ แล้วก็วนกลับมารับพลังงานใหม่ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือหลักการทำงานนะ ถัดมามาดูนะคะ พลังงานที่ประจุไฟฟ้าได้รับต่อหนึ่งหน่วยประจุ เขาเรียกว่า อี เอ็ม เอฟ สมมุติมีหนึ่งประจุตรงนี้นะคะ จากเคลื่อนจาก D ใช่ไหมคะ เคลื่อนไป A ขณะนั้นเขาก็ได้รับพลังงาน ประจุหนึ่งประจุจะได้รับพลังงานเท่ากับ อี เอ็ม เอฟ หนึ่ง อี เอ็ม เอฟ นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยตัวนี้ เลขสามกลับด้านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัว epsilon อันนี้เรียกว่าตัว epsilon นะ นะคะ เราเรียกว่า อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ย่อมาจาก electromotive force นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนน่ะ คำว่า force มันก็คือแรงใช่ไหม ถ้าเกิดว่าหนูเคยได้ยิน เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าแรงดันไฟฟ้า หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้า เพราะมันเป็น force นะคะ แต่จริงๆเดี๋ยวนี้อ่ะ เราไม่เรียกแบบนี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงว่า เฮ้ย แรงดันไฟฟ้ามันก็คือ F สิ หน่วยก็เป็นนิวตันสิ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ อี เอ็ม เอฟ หมายถึงพลังงาน อ่ะ ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ด้วยนะ เขาคือพลังงานที่ประจุได้รับต่อหนึ่งหน่วยประจุนะคะ เมื่อเคลื่อนที่ผ่านแหล่งกำเนิดไฟ หนึ่งประจุได้รับพลังงานเท่ากับหนึ่ง อี เอ็ม เอฟ ถ้าสองประจุก็ได้รับสอง อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีทั้งหมด Q ประจุก็จะได้รับพลังงานทั้งหมด Q อี เอ็ม เอฟ อย่างนี้นะคะ หน่วย อี เอ็ม เอฟ เนื่องจากว่าเขาเป็นพลังงานต่อหนึ่งหน่วยประจุ หน่วยก็เลยเป็นจูลต่อคูลอม หรือเป็นโวลต์นั่นเอง หน่วยเดียวกับความต่างศักย์ไฟฟ้านะ อ่ะ พอมาพูดถึงว่าประจุทั้งหมดได้รับพลังงานไปทั้งหมด คิว อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหม ซึ่งพลังงานเหล่านี้ค่ะ พอประจุหนึ่งประจุเคลื่อนที่ไปไปใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาก็จะสูญเสียพลังงานให้นะคะ พลังงานที่จะถ่ายโอนไปยังส่วนต่างๆของวงจรหรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ จะถูกพลังงานจะถูกถ่ายโอนให้ส่วนต่างๆของวงจรต่อหนึ่งหน่วยประจุ หนึ่งประจุได้รับพลังงานเท่ากับหนึ่ง อี เอ็ม เอฟ พอเคลื่อนที่มาตืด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 มาถึงจุด B ใช่ไหมคะ เคลื่อนจากจุด B ไปจุด C สูญเสียให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า มีค่าเท่ากับ เดลต้า V ค่ะ มีค่าเท่ากับความต่างศักย์ นะคะ อันนี้คือสำหรับหนึ่งประจุ แต่ถ้าเกิดว่ามีทั้งหมดสองประจุก็จะเป็นสอง อี เอ็ม เอฟ แล้วก็จะสูญเสียให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าสอง เดลต้า V หรือ สอง V นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีทั้งหมด Q ประจุ มีประจุทั้งหมด Q ได้รับพลังงานเท่ากับ Q อี เอ็ม เอฟ ดังนั้นก็จะต้องสูญเสียให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่ากับ Q delta V นั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งอัน ถ้าเกิดว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอันล่ะ สมมติมีไฟสองหลอดสามหลอดนี้เนาะ สมมุติมีไฟทั้งหมดสามหลอด เอ่อ ประจุทั้งหมดได้รับพลังงานเท่ากับ คิว อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอเคลื่อนที่มามาเจอตรงนี้ จ่ายให้ตัวนี้ไป Q delta V หนึ่ง เคลื่อนมาถึงตรงนี้จ่ายให้กับหลอดไฟที่สอง Q delta V สอง เคลื่อนมาถึงหลอดที่สามก็จ่ายไป Q delta V สาม ดังนั้นนะคะ พลังงานที่ทั้งวงจรประจุทั้งหมดจะต้องสูญเสียให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมี Q delta V หนึ่ง บวก Q delta V สอง บวก Q delta V สาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นประจุทั้งหมดควรจะได้รับพลังงานให้เท่ากับตรงนี้ มันถึงจะเพียงพอ โอเคไหม เมื่อพิจารณานะคะ กฎการอนุรักษ์พลังงานค่ะ คิว อี เอ็ม เอฟ ก็คือพลังงานที่ประจุทั้งหมดได้รับใช่ไหมคะ ควรจะมีค่าเท่ากับ Q delta V ทั้งหมดรวมกัน มันถึงจะเพียงพอต่อวงจรนะคะ มาถึงได้รับสมมติรับไปร้อยหนึ่งอย่างนี้เนาะ พอมาถึงตรงนี้จ่ายไปสามสิบ ตรงนี้จ่ายไปสามสิบ ก็จะเหลืออีกสี่สิบ สามารถจ่ายตรงนี้ได้ ก็จะครบวงจรได้หนึ่งร้อยพอดีเต็ม อย่างนี้นะคะ ตามกฎการอนุรักษ์พลังงานตรงนี้นะ แต่จากการทดลองเราพบว่าภายในตรงนี้ ระหว่างที่ประจุเคลื่อนที่จากจุด D ไปยังจุด A เขาก็มีการสูญเสียพลังงานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าภายในตรงนี้ค่ะ ภายในเซลล์ไฟฟ้า มีสิ่งที่เรียกว่าความต้านทานภายใน ดังนั้นถ้าสมมุติว่า เขามี สามสิบ อ่า ไฟ ไฟหลอดนี้จะต้องใช้ สามสิบ ไฟหลอดนี้ต้องใช้ สามสิบ หลอดนี้ต้องใช้ สี่สิบ หนูจะให้พลังงานแค่หนึ่งร้อยไม่ได้ จะต้องให้ หนึ่งร้อย บวก เพื่อว่ามันมีการสูญเสียพลังงานที่จุดนี้ด้วยนะ อย่างนี้นะคะ แล้วจะสูญเสียพลังงานที่จุดนี้ไปเท่าไหร่ ก็เท่ากับ delta วี อาร์ Q delta วี อาร์ นะคะ สูญเสียให้กับความต้านทานภายในด้วยนะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ในอุดมคติก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือมี อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ พลังงานเท่าไหร่ก็ใช้ไปในวงจรได้เลยนะคะ แต่ความจริงแล้วถ้าครูขยายตรงนี้ออกมา หนูจะเห็นว่า ภายในเซลล์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ของเรามันก็จะมีความต้านทานภายในด้วยนะคะ ซึ่งความต้านทานภายในนี้เขียนแทนด้วยตัว อาร์ เล็กนะจ๊ะ ไฮไลท์นี้ไว้ด้วย ดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะ พลังงานที่ในวงจรเขาใช้ไปนะคะ ก็คือตัวนี้ พลังงานที่ใช้ในวงจรจะเขียนแทนด้วยตัว Q delta V รวม มีกี่ตัวก็บวกกันเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมคะ มีกี่ตัวถ้าต่อแบบอนุกรมกันก็ delta V รวมเอามาบวกกันได้เลยอย่างนี้นะคะ บวกกับพลังงานที่ใช้ไปภายในแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นพลังงานทั้งหมด ไม่ใช่ว่าแบบดูแค่ว่า เอ้ย ในวงจรใช้เท่าไหร่ แต่ต้องบวกภายในวงจรเข้าไปด้วยนะคะ เอ้ย ภายในแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะ ดังนั้นก็จะได้เป็น อี เอ็ม เอฟ ที่เราจะต้องใช้ทั้งหมดนะคะ เขียนเป็นสมการได้ดังนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ คิว อี เอ็ม เอฟ Q delta V รวม บวกกับ Q delta V R เล็กนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น Q เหมือนกันหมดเลย ก็คือประจุที่เคลื่อนที่ในวงจรนะคะ เราก็เลยสามารถตัดไปได้นะ ดังนั้นสมการของเราก็เลยกลายเป็นตัวนี้ค่ะ อี เอ็ม เอฟ ที่เราจะต้องใช้ก็คือขนาดของแบตที่เราจะต้องใช้นะ เราก็จะต้องเผื่อความต่างศักย์รวมของวงจรนะคะ ซึ่งความต่างศักย์รวมเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าความต่างศักย์ระหว่างขั้วความต่างศักย์ระหว่างขั้ว อ่า ถ้าวาดเป็นรูปก็คือตัวนี้ เอารูปเมื่อกี้มาวาดให้ดูเนาะ อันนี้เป็น อี เอ็ม เอฟ นะคะ ก็คือพลังงานที่ของเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีความต้านทานภายใน ก็ปกติแล้วเขาจะชอบเขียนแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อันนี้คือแทน ตัวต้านทานหรือว่าแทนเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ซึ่งเรารู้ว่า อาร์ หนึ่ง เนี่ย เขาก็จะมีความต้านทาน เอ้ย ความต่างศักย์เท่ากับ เดลต้า วี หนึ่ง อันนี้ก็ เดลต้า วี สอง อันนี้ก็ เดลต้า วี สาม ใช่ไหมคะ แล้วหนูจะเห็นว่าถ้าเขาต่อแบบอนุกรมกัน น่าจะยังไม่ลืมเนาะ เดลต้า V จะเอามารวมกัน ความต่างศักย์จะเอามารวมกันใช่ไหม ก็จะได้เป็น เดลต้า V รวม ไอเนี้ย ตัวเนี้ยที่หนูเคยหามาก่อนก่อนหน้านี้อะค่ะ มันก็คือความต่างศักย์ระหว่างขั้วนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วถ้าเราได้ เดลต้า V รวมไป เราก็จะรู้เลยว่า เอ้ย เราจะต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ มันก็จะเท่ากัน แบบนี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้คือเราเรียนมาแบบนี้ แต่ว่าความจริงแล้ว ภายในนี้มันด้านมีความต้านทานภายในด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หนูคิดรวมเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แบตเตอรี่ของหนูจะใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ได้ หนูจะต้องใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์บวกกับอีกนิดนึงนะคะ ก็คือความต้านทานภายในตัวนี้ด้วย ต้องบวกกับความต่างศักย์ วี อาร์ เล็กเข้าไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพจน์นี้ อันนี้กับอันนี้ก็คืออันเดียวกันนะ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้สมการนี้ บางทีเราหา วี อาร์ เล็กไม่ได้นะคะ เราก็เลยใช้สมการนี้แทน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าสมการนี้มายังไง V มันคือ ไอ อาร์ ถูกปะ V มันคือ ไอ อาร์ อันนี้ก็คือ ไอ อาร์ แบบนี้นะคะ แล้ว I ตัวนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านความต้านทาน R ใช่ไหมคะ อันนี้คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านความต้านทานภายใน R เล็กนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าหนูดูในวงจรนี้ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน ไหลออกจากตรงนี้ก็คือ R รวมใช่ไหม พอไหลผ่านตรงนี้มา จำได้ไหมคะ ถ้าต่อแบบอนุกรมมันก็คือคล้ายๆกับลักษณะเป็นท่อเดียว กระแสจะเท่ากันหมด ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับ ไอ สาม และก็เท่ากับ I รวมด้วยใช่ไหมคะ แล้วมันก็ต้องเท่ากับ ไอ อาร์ ตัวนี้ด้วย ก็เท่ากับกระแสที่ไหลผ่านแบตเตอรี่ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นน่ะ ตัวนี้เท่ากันหมดเลย ครูก็เลยเขียนเป็น อ่า ไอ V รวมตรงนี้มันก็คือ I รวมคูณ R รวม อันนี้จำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้มันก็ต้องเป็น I ที่ไหลผ่านแบตเตอรี่ แล้วก็คูณกับความต่าง อ่า ความต้านทานของแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ก็คือ I รวมเหมือนกัน เพราะว่ากระแสที่ไหลผ่านก็คือ I รวมนะคะ แล้วก็คูณกับ R เล็กไปเช่นนี้ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ I เขาเท่ากัน ดังนั้นก็จะได้อีกอันหนึ่งว่า อี เอ็ม เอฟ เท่ากับดึง I รวมออกมา คูณ R รวมบวก R เล็ก จริงๆคือสมการเดียวกันหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เอ้ย เรา เรารู้อะไร เราต้องการจะหาอะไร ก็ดูจากโจทย์ไปนะ ทีนี้เรามายอง ลอง มายอง มาลองยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่ สิบเก้า นะคะ เมื่อนำหลอดไฟมาต่อกับแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ อันนี้คือ อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหม ที่มีความต้านทานภายใน อ่ะ ความต้านทานภายในคือ R เล็กค่ะ พบว่าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดก็คือตัวนี้ อันนี้คือ I และก็คือ I รวมด้วยเลย ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีแค่แบตเตอรี่กับหลอดไฟเนาะ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่ามีหลอดไฟแค่ดวงเดียวนะคะ ดังนั้นกระแสที่ไหลผ่านทั้งวงจรก็คือ I รวม ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วเท่ากับ หนึ่ง แอมป์นะคะ จงหาว่าความต่างศักย์ระหว่างขั้วของหลอดไฟเท่ากับเท่าไหร่ ความต่างศักย์ระหว่างขั้ว V รวมอะเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือ V ภายนอกนะคะ อ่ะมาลองวาดรูป มีแบตกับหลอดไฟ หรือถ้าเกิดว่าวาดเป็นสัญลักษณ์ของวงจรก็คือแบบนี้ อุ๊ย ซึ่งโจทย์บอกมาแล้วว่า อี เอ็ม เอฟ คือ สิบสอง โวลต์ค่ะ แล้วก็ความต้านทานภายในคือ ศูนย์จุดห้า โอห์ม รู้ R หรือยัง ยังไม่รู้ R นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะเราต้องการหา V รวมไปเลยใช่ไหมคะ อันนี้ต้องการหา V รวมค่ะจาก อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ V รวมบวกกับ วี อาร์ เล็ก อี เอ็ม เอฟ คือ สิบสอง V รวมต้องการหาเนาะ วี อาร์ เล็ก เราไม่สามารถหา เอ้ย เรา เราไม่รู้นะคะ แต่ว่าเรารู้ว่า I รวมเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ R เล็กเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ใช่ไหม ดังนั้น ครูใช้อย่างนี้แทน I รวม แล้วก็คูณ R เล็กนะคะ สิบสอง โวลต์ เท่ากับ V รวม บวกกับ I รวมคือ หนึ่ง แอมป์ คูณ ศูนย์จุดห้า โอห์ม V รวมจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง ลบ ศูนย์จุดห้า ก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ ข้อที่ ยี่สิบ แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งมี อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ สิบสอง โวลต์ ความต้านทานภายในคือ สอง โอห์ม คือ R เล็กเนาะ ต่อเข้ากับตัวต้านทาน อันนี้เป็นความต้านทานภายนอกนะคะ จงหาความต่างศักย์ระหว่างขั้ว ก็คือหา V รวมภายนอกของเซลล์นั่นเอง เอ่อ ภายนอกของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ว่า V รวมเท่ากับเท่าไหร่ จาก อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ V รวม บวกกับ วี อาร์ เล็ก อี เอ็ม เอฟ คือ สิบสอง เนาะ V รวมเราต้องการหานะคะ วี อาร์ เล็ก อันนี้เราหาได้จาก I รวม คูณกับ R เล็ก คือ สอง อ่ะ จะหา V รวมแต่ยังไม่รู้ I รวมใช่ไหม ก็ต้องหา I รวมมาก่อนนะคะ เอาเว้นสมการอันนี้ไว้ก่อน มาหา I รวมกันก่อน หาได้จาก อี เอ็ม เอฟ เรารู้ว่า อี เอ็ม เอฟ มันเท่ากับ อันนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าทำไมใช้สมการนี้ได้ R รวม บวก R เล็ก เพราะโจทย์เขาให้ R รวมตัวนี้มาใช่ไหมคะ ซึ่ง R รวมตัวนี้มีแค่ R ตัวเดียวค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบ โอห์มไปเลยนะ เราแทนค่าแบบนี้ I รวมยังไม่รู้นะ เจ็ดสิบ บวก สอง เพราะฉะนั้น I รวมก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วน เจ็ดสิบสอง จะมีค่าได้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เอ้ย หนึ่งหกเจ็ด ก็ได้ หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะคะ เอา I รวมตัวนี้ เข้ามาแทนค่าตัวนี้กลับเข้าไป เราจะได้ว่า V รวมเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด โวลต์ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เซลล์ไฟฟ้า เท่านี้ อันนี้คือ อี เอ็ม เอฟ อันนี้คือ R เล็กใช่ไหม ต่อกับวงจรตัวต้านทานมีอันเดียว R ใหญ่อันเดียวนะคะ มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านกี่แอมแปร์ ถามว่า I รวมอะเท่ากับเท่าไหร่นั่นแหละนะ อันนี้ก็ง่ายมากจาก อี เอ็ม เอฟ เท่ากับต้องการหา I รวมนี่ เราก็ต้องมี I รวมไว้ใช่ไหมคะ คูณกับ R ใหญ่รวมบวกกับ R เล็ก ดังนั้นเราก็จะได้ว่า I รวมก็คือ อี เอ็ม เอฟ ส่วนด้วย R ใหญ่รวมบวกกับ R เล็ก จริงๆมันคุ้นๆนะ มันคล้ายๆกับ I เท่ากับ V ส่วน R ใช่ไหมคะ I เท่ากับ V ส่วน R อันเนี้ยก็คือ เอ่อ กระแสไฟฟ้าความต่างศักย์แล้วก็ความต้านทานในวงจร ใน เอ่อ เขาเรียกว่าระหว่างขั้วเนาะ ภายในวงจรเฉยๆ แต่พอมีแบตเตอรี่เข้ามานะคะ มันก็ต้องบวกกับความต่างศักย์ของแบตเตอรี่ แล้วก็บวกกับความต้านทานของแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนั่นเอง ก็มีลักษณะตัวนี้แหละค่ะ อันเดียวกันเลย ทีนี้ก็แทนค่านะคะ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วย R เล็กคือ สี่ บวกกับ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า ส่วน สี่จุดห้า ก็ได้ หนึ่งส่วนสาม หรือ ศูนย์จุดสามสาม แอมแปร์ข้อ ยี่สิบสอง เมื่อนำตัวต้านทาน หก โอห์ม และ สาม โอห์ม มาต่อเข้ากับเซลล์ไฟฟ้าขนาด สิบห้า โวลต์ หนึ่ง โอห์ม อ่า แปลว่าอันนี้เป็นความต้านทานภายนอก อาร์ หนึ่ง มีความต้านทานสองตัวละ มีตัวต้านทานสองตัว อันนี้มี อี เอ็ม เอฟ กับ R เล็กใช่ไหมคะ จะเกิดความต่างศักย์ระหว่างขั้วเซลล์เท่าใด ความต่างศักย์ระหว่างขั้วเซลล์ มันคือความต่างศักย์ภายนอก หรือคือ V รวมนั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อตัวต้านทาน สองตัวนี้นะ ต่อกันแบบกอไก่อนุกรมค่ะ ขอไข่ต่อกันแบบขนาน ลองดูต่อกันแบบอนุกรมก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอา อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มาต่อกันแบบอนุกรม หน้าตาวงจรจะเป็นแบบนี้เนาะ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หก โอห์ม อาร์ สอง เท่ากับ สาม โอห์มนะคะ อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ สิบห้า โวลต์กับ หนึ่ง โอห์ม ถามว่า V รวมเท่ากับเท่าไหร่ V รวมหายังไง V รวมก็หาจาก I รวม คูณ R รวมใช่ไหม ขั้นตอนที่หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะหา R รวมได้ยังไงใช่ไหมคะ R รวมถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมแบบนี้ก็เอามาบวกกันได้เลยนะ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะคะ ก็จะเป็น เก้า โอห์ม ถัดมาขั้นตอนที่สอง หา R รวมได้แล้วก็ต้องหา I รวมบ้าง หา I รวมหาจาก เหมือนเดิมเหมือนข้อก่อนหน้า อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ I รวม คูณกับ R ใหญ่รวม บวก R เล็ก และ I รวมเท่ากับแบบเมื่อกี้เนาะ อี เอ็ม เอฟ ส่วนด้วย R รวม บวกกับ R เล็ก สิบห้า ค่ะ ส่วน R รวมคือ เก้า R เล็กคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า I รวมเท่ากับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ อันนี้ R รวม อันนี้ I รวมนะคะ เราก็ได้มาแล้ว สอง อัน R รวมคืออันนี้ I รวมคืออันนี้ หา V รวมยังไงก็จับสองตัวนี้มาคูณกันนะคะ ในขั้นตอนที่สามนะ V รวมก็จะเท่ากับ I รวม คูณกับ R รวม สิบสามจุดห้า โวลต์ ถัดมามาดูข้อขอไข่ ถ้าเกิดว่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ของเราตัวนี้นะ ต่อแบบขนานบ้างจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าต่อขนานกันอย่างนี้แล้วก็ต่อกับเซลล์ไฟฟ้า อันนี้ สิบห้า โวลต์ หนึ่ง โอห์ม อันนี้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หก โอห์ม อาร์ สอง เท่ากับ สาม โอห์ม นะ ถ้าเหมือนเดิมอยากรู้ V รวมว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องหา I รวมกับ R รวมมาใช่ไหมคะ ขั้นที่หนึ่งหา R รวม ขอซูมนิดนึง R รวม น่าจะพอจำได้ อันนี้มันเป็นแบบจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ เอาค่ามากที่สุดคือ หก ใช่ไหม ส่วนด้วย หก เป็นกี่เท่าของ สาม สอง เท่า แล้วก็บวกกับ หนึ่ง เข้าไป จำได้เนาะ สูตรลัดนะ ก็จะได้เป็น สอง โอห์มนะคะ เก็บอันนี้ไว้ก่อน ถัดมามาหา I รวมบ้าง I รวมหาเหมือนเดิมเลยค่ะ จาก อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ I รวม ใช้สมการนี้เลยแล้วกันเนาะ I รวมเท่ากับ อี เอ็ม เอฟ ส่วน R รวมบวก R เล็ก ห้าส่วนสาม I รวมของหนูจะได้ ห้า แอมป์ ขั้นตอนที่สามเราก็เอาสองตัวนี้มาคูณกัน V รวมเท่ากับ I รวมคูณ R รวม ก็จะเป็น ห้า คูณกับ สอง เพราะฉะนั้น V รวมเท่ากับ สิบ โวลต์ เป็นดังนี้นะจ๊ะ ซึ่งก็จะเหมือนกับข้อ ยี่สิบสาม ให้นักเรียนไปทำเองค่ะ เฉลยอยู่ตรงนี้นะ